ครับเราจะมาดูอุปกรณ์ตรวจวัดดินกันนะครับ เป็น moisture meter นะครับ มีความสามารถพิเศษในการตรวจวัดความชื้นในดินครับ แล้วยังสามารถตรวจวัด พี เอช ในดินได้ และยังมีฟังก์ชันเสริมขึ้นมาคือสามารถวัดแสงได้ด้วยครับ ตัวนี้ จะเก่งทางด้านดินครับ เอาไว้ตรวจสอบ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะวัดความชื้นในดินนะครับ ให้เราปรับไปที่ตำแหน่งมอยครับ มอยด้านซ้ายครับ คือการวัดความชื้น สเกลที่เราต้องดูคือสเกลกลางนะครับ สเกลข้างบนนี้คือเป็นของแสง Dark Light แสง ส่วนสเกลกลางคือ Dry แล้วก็ Wet ครับ เป็นความชื้น สเกลล่างคือ Alkaline กับ Acid เป็นสเกลที่บ่งบอกถึงความเป็นกรดเป็นด่าง อ่ะ เรามาดูที่สเกลกลางก่อนนะครับ ตอนนี้สเกลกลางมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดความชื้นดูครับ ให้นำอุปกรณ์เนี่ยครับไปเสียบที่ดินเลยนะครับ สังเกตนะครับ ตัว moisture meter เข็มในเข็มในการวัด จะไปทางด้านขวาครับ นั่นแสดงว่า ในดินมีความชื้นนะครับ อ่านอ่านค่าได้ประมาณหกกว่าๆนะครับ เนี่ยครับ มันมีข้อดีนะครับ คือว่า ต้นไม้บางต้น ชอบน้ำมาก น้ำน้อยไม่เหมือนกัน เราสามารถ ใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ ในการตรวจสอบดิน หากว่าต้นไม้ต้นไหนที่ชอบความชื้นเยอะๆนะครับ เราก็ คอยเอาเครื่องมือตัวนี้ไปตรวจจับ ถ้าเมื่อใดที่ความชื้นในดินมันลดลง เราก็ให้น้ำเพิ่ม แต่แต่ต้นไม้บางต้นไม่ชอบน้ำนะครับ เราก็ต้องคอยเอาเครื่องมือไปตรวจจับเหมือนกัน ว่ามีน้ำมากเกินไปหรือเปล่า หากมีน้ำมากเกินไปแล้วต้นไม้ไม่ชอบน้ำด้วย อาจจะทำให้รากเน่าได้ครับ อ่ะต่อมา คราวนี้เราจะมาลองวัด พี เอช ดูนะครับ ให้เลื่อนตำแหน่งไปที่ทางขวา พี เอช ครับ ลองจิ้มนะครับ ปกติเวลาเขาวัดเขาก็จะจิ้มไปตำแหน่ง ในในดินนี่แหละครับ คือ จะวัดหลายตำแหน่งครับ ตั้งแต่บนผิวดินแล้วก็ล่างลงมา แล้วก็ใต้ลงมาอีก แต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าณจุดที่รากสัมผัสกับดินนั้น คือมีค่าเท่าไหร่ เราก็ จิ้มไปแค่บริเวณแค่แถวรากก็พอครับ ตอนนี้นะครับมีค่า พี เอช ประมาณเจ็ดนิดๆนะครับ ให้ดูสเกลข้างล่างนะครับ มีค่า พี เอช เป็นเจ็ด เดี๋ยวลองลงมาดูฟังก์ชันเสริมของ ตัว moisture meter นะครับ ฟังก์ชันเสริมคือเป็นการอ่านค่าแสง สังเกตดูนะครับ เราจะไม่ใช้ขาสองขานี้แล้วนะครับ ในการวัดแสงเราไม่ได้ใช้ เราจะใช้ตัวนี้ครับ เป็นตัวรับแสง เดี๋ยวเราดูที่มิเตอร์นะครับ ตอนนี้แสง ของห้องอยู่ที่เท่านี้ครับ ครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดแสงกันนะครับ ปรับปุ่มมิเตอร์ไปที่ light นะครับ แล้วก็ลอง test นะครับ ตอนนี้ค่าของแสงปกติอยู่ที่เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีแสงเลยก็จะอยู่ที่เท่านี้ อันนี้แสง แสงณบริเวณห้องนะครับ คราวนี้ผมเปิดหลอดไฟช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปจ่อที่หลอดไฟดูซิว่า จะได้ค่าแสงเท่าไหร่ แสงเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าได้รับแสงมากน้อยเท่าไหร่ครับ เข็มก็จะขยับตาม นะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้ครับ ใช้งานไม่ยากครับ อันนี้มันเป็นฟังก์ชันเสริม แต่หลักๆก็คือว่าตัวนี้เก่งทางด้านดินฮะ เอาไว้ตรวจหาความชื้นแล้วก็ พี เอช ตรวจหาในดิน ทิ่มลงไปที่ณบริเวณรากได้เลยครับ เจ๋งจริงๆครับเครื่องนี้